ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมพามาดูโซนใหม่ของสาขาสุวินทวงศ์ก็คือโซนช่างนั่นเองครับผมโซนช่างตรงนี้พิเศษยังไง เป็นโซนที่เราเก็บรถเข้าใหม่สวยๆไว้เพียบเลยนะผมรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับรถที่เข้าใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กกลางใหญ่เนี่ยมีตรงนี้ให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปได้เลยครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมมาวันนี้อยู่กันที่โซนใหม่ของสาขาสุวินทวงศ์นั่นเองครับตอนนี้ผมอยู่ที่ว่าที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นั่นเองเป็นเพชรยนต์สาขาใหม่สาขาใหญ่ที่บอกเลยว่ารถนี่เรียงแถวกันเป็นร้อยคันเลยนะครับผมบอกเลยว่าเดินกันทีมีมีเหงื่อซึมลูกค้าเพราะอะไรรถเยอะจริงแต่สำหรับคนที่เขาชอบรถมือสองกำลังหารถมือสองที่สวยๆคัดเกรด A อยู่สบายใจได้แถมที่ของเราย้ำให้เลยว่ารถของเราไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำกลับสีหรือกรอไม้แน่นอนคุณลูกค้าแถมในสต็อกของเรามีมากถึง สี่ร้อย ห้าร้อย คันเลยทีเดียวท่านไม่พอรถที่มีให้คุณลูกค้าเลือกเนี่ยก็มีทุกรุ่นทุก segment เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Toyota Honda Mitsubishi หรือ Mazda อะไรพวกนั้นมีหมดเลยนะแบรนด์ตลาดมีให้คุณลูกค้าเลือกเพียบแน่นอน Toyota Honda เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่ามีทุกรุ่นนะครับถ้ามาที่เพชรยนต์เนี่ยการันตีเลยว่าจบทุกคันจบทุกคนแน่นอนถ้าไม่พอผมไล่ให้ฟังดีกว่ารุ่นแบบไหนที่เราขายกันเยอะๆบ้างสี่ประตูนะผม Vios Altis นะเดี๋ยววันนี้มีให้ดูกันด้วยนะแต่บางคันก็ปล่อยไปแล้วนะคุณผู้ชม Vios Altis นะมีเพียบ Mazda สองมีแล้วก็เอ่อ เป็นเก๋งใหญ่ถ้าเก๋งใหญ่ก็แน่นอนครับผม Camry Accord มีแน่นอนนะ Camry คันนี้สีบรอนซ์เงินสวยด้วยเข้าใหม่เลยนะครับโอ้ยผมไม่แน่ใจว่ากำลังเตรียมปล่อยไหมแต่ว่าวันนี้พอดีว่าตัวรถเตรียมปล่อยแล้วตัวรถเข้าใหม่เนี่ยมันยังวางที่เดียวกันอยู่คุณลูกค้าเดี๋ยวผมพาให้ดูดีกว่ามันมีรถอะไรบ้างแต่อาจจะไม่ได้เจาะจงว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ขนาดนั้นนะครับถ้าสนใจเนี่ยไม่มีปัญหาเลยก็แค่โทรเข้ามาได้เลยว่าคันนี้ปล่อยยังหรือถ้ายังไม่ปล่อยคุณลูกค้าก็สามารถหาสอบถามราคาสอบถามรายละเอียดหรือทักบ้านเขียวมารับรูปเพิ่มเติมไปได้เลยนะครับผมยินดีมากๆเลยอ่ะผมเริ่มไล่ให้ฟังดีกว่า เอาตั้งแต่ อ่ะอย่างตรงนี้ของนะผมตัว ซี อาร์ วี สีเอาคันนี้นะผมสวยๆแบบนี้เลยนะคุณลูกค้าปกติเราขายอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาท แปดแสน กว่าบาทนะคุณลูกค้าเลขไมล์เนี่ยหลักหมื่นหลักแสนมีเลยแสนต้นๆก็มีนะผมรถสวยๆทั้งนั้นเลยนะคุณลูกค้า ซี อาร์ วี รถครอบครัวรถจากที่นั่งที่เป็นค่าของ Honda เนี่ยก็สบายใจได้เลยว่ารถสวยแน่นอนคุณลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้มาพร้อมไฟคู่หน้าแบบ Full แอล อี ดี ให้แล้วนะครับผมสวยๆแบบนี้คุณลูกค้ามีที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับอ่ะหรือคุณลูกค้าหาพวกเก๋งสี่ประตูสามคันนี้คือแหมเรียงแบรนด์มาไอ้เรียงคันมาเหมือนเหมือนรู้ใจกันนะครับมันคือตัว Vios หนึ่งจุดห้า นะครับผมตัว City แล้วก็ตัว Altis นั่นเองแต่ Altis คันนั้นอ่า พี่ผมคนหนึ่งเขาปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะผมมีลูกมีเจ้าของเรียบร้อยต่อมาอย่างนี้เลยคุณลูกค้าถ้าหารถ Vios Altis City อยู่มาที่เพชรยนต์การันตีได้เลยว่ารถสวยแน่นอนนะครับผมรถสวยไม่พอรถชัวร์ด้วยนะชัวร์ว่าอะไรชัวร์ว่าไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีมา และสำคัญที่สุดคือไม่มีกรอไมล์จะไมล์หมื่นไมล์น้อยไมล์พันไมล์หลักเอางี้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นไมล์หลักพันหลักหมื่นไมล์น้อยขนาดไหนนะครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหาเพราะอะไรเพราะมันไมล์แท้แน่นอนการันตีได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยคุณลูกค้ารถสวยๆดีๆแบบนี้มีที่เพชรยนต์นะครับหารถสวยแบบไหนอยู่แจ้งผมได้เลยนะผมติดต่อมาได้เลยอ่ะผมพาเรียงไปดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรให้คุณลูกค้าดูกันบ้างนี่ Honda Jazz ตัวนี้เข้าใหม่ด้วยมั้งเนี่ยตัว อาร์ เอส ครับผมสวยๆแบบนี้เลยอ่ะตัว Altis สีขาวตัว หนึ่งจุดแปด นะครับสวยๆแบบนี้ Altis New Altis หนึ่งจุดหก หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปด Hybrid สีเทาตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะผมจะติดจองไปแล้วนะอ่านี่เลยคันนี้สวยมากสีขาวมุกเป็น New Yaris นะครับที่บอกเลยว่าไฟหน้านี่ ผมกล้าสู้สภาพกับป้ายแดงได้เลยนะผมสามารถสวยจริงนะคุณลูกค้าไฟหน้าใสกิ้งเลยนะครับได้เป็นตัวเหมือนดีไซน์โปรเจคเตอร์ไฟโปรเจคเตอร์แบบใหม่ของตัว Toyota มาแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะตัว Altis หนึ่งจุดหก จี สวยก็มีอ่ะ เอ ที ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า New Yaris เอ ที พี่เพชรยนต์ของเราน่ะมันมันโหดยังไงมันโหดที่ว่าผมมี New Yaris เอ ที ทุกรุ่นทุกสีและไมล์เริ่มหลักพันผมเคยปล่อยไปคันนึงเมื่อไม่นานนี้เป็นตัว Premium Luxury นะครับผม Premium Luxury ตัวท็อปสุดปล่อยไปประหยัดจากป้ายแดงคันนั้นประหยัดจากป้ายแดงมันเลยแสนหนึ่งนะครับปล่อยไปไมล์สามพันเก้าร้อยคุณลูกค้าคือเอาง่ายคุณลูกค้าได้รถสภาพป้ายแดงกลิ่นใหม่ป้ายแดงเลยในเลขไมล์ที่ป้ายแดงจริงๆนะผม สามพันเก้าร้อย คุณลูกค้ามันเป็นเลขไมล์ที่เวอร์จริงแต่ถ้าอยู่ที่เพชรยนต์ไม่ว่าจะเลขไมล์น้อยขนาดไหนนะครับผมก็สบายใจได้ทั้งสิ้นแน่นอนนะ คันนี้ดีกว่ามันเพิ่งเข้าใหม่นะครับเพิ่งเข้าใหม่เลยเดี๋ยวสองคันไฮไลท์ของผมที่อยากจะรีวิวนะ ก็คือตัว Yaris Cross ตัว Premium Luxury นั่นเองครับคันนี้เข้าใหม่สวยมากคุณลูกค้าเลขไมล์หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนี่โอ้โหคุณลูกค้าดูคือกล้าพูดเลยว่าคุณลูกค้ามาซื้อคันเราคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงมาเลยแสนหนึ่งคุณลูกค้าซื้อสดคุ้มมากคุ้มที่สุดเพราะอะไรมันประหยัดจากป้ายแดงมาเลยแสนหนึ่งและเท่านั้นไม่พอคุณลูกค้ามันมันอยู่คันนี้น่าจะอยู่เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันคุณลูกค้าได้เลยได้ไปเลย Yaris Cross Premium Luxury ที่สภาพป้ายแดงเลขไมล์น้อยกลิ่นใหม่ยังติดรถอยู่เลยนะผมออปชั่นแน่นๆอยู่แล้วคันนี้สนใจนะติดต่อมาได้เลยคันนี้อยากนำเสนอที่จะขายมากเลยรถสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมมีที่เพชรยนต์มาเรื่อยๆแต่ว่าอ่ะบอกก่อน Yaris Cross หายากหายากจริงคุณลูกค้ามันไม่ได้มีมาบ่อยๆด้วย หรือคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะผมเป็น Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo สีดำหล่อเท่แบบนี้ข้างข้างในเบาะเป็นกึ่งๆสีขาวด้วยคุณลูกค้าบอกเลยว่าหารถผู้บริหารใช้งานมันจะมีเรามีแน่นอน Camry มีให้คุณลูกค้าเลือกอยู่แล้วนะครับผมจอดข้างกันเลยนะแคมอ่ะผมพาดูข้างหน้าก่อนนี่ Camry เอาคันนี้คันนี้ก่อนดีกว่า ตอนนี้น่าจะปล่อยไปแล้วกำลังปล่อยไปแล้วนะผมสวยๆแบบนี้ Camry ตัว สองจุดห้า เอช อี วี Premium เครื่อง สองพันห้าร้อย ที่บอกเลยขับเร็วขับแรงขับมันประหยัดน้ำมันโคตรๆหรือถ้าคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะครับผมแหมจอดกันอย่างกับคู่แข่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Camry สองจุดห้า หรือตัว Accord สองจุดศูนย์ อ่าขออภัย หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้คุณลูกค้ามีได้ที่เพชรยนต์เลยคันนี้สวยมากเดี๋ยวมีลูกค้ากำลังมาดูด้วยถ้าใครสนใจก่อนนะผมโทรก่อนก็ติดจองได้ก่อนเช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องห่วงเลยอ่ะพาดูไฟท้ายพาดูเทียบคู่แข่งเลยดีกว่าว่า สไตล์ของเขาก็แตกต่างกันชัดเจน Camry มันเป็นสไตล์รถผู้บริหารเรียบหรูนะครับผมไฟเนี่ยค่อนข้างเรียบหรูเลยถ้าเป็น Accord ก็จะมีความแบบว่าวัยรุ่นหน่อยความกระโชกโฮกฮากนะครับผมขับเร็วขับแรงแถมไม่ค่อยกินน้ำมันแต่คันนี้ตัว สองจุดห้า เอช อี วี Premium บอกเลยว่าเน้นเลยว่าเน้นหรูเน้นเร็วเน้นแรงเน้นทุกอย่างนะผมอ่าให้ดูล้อก็จบแน่นอนนะผมล้ออย่างสวยคุณลูกค้านี่คือล้อที่สวยที่สุดของ Camry ตั้งแต่มีมาเลย แล้วคือดูไฟท้ายก็ได้ผมไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยแต่ตกแต่งลายมาอย่างกับเพชรนะครับโอ้โหสวยแบบนี้คุณลูกค้ามีที่เพชรยนต์แน่นอนอ่ะอีกคันหนึ่งดีกว่า Camry คันนี้ยังไม่ติดจองแน่นอนคันนี้อยู่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid โอ้โหบอกเลย สองจุดห้า Hybrid สีขาวหายากมากคุณลูกค้าหากันยากมากจริงๆนะผมแต่ที่เพชรยนต์จัดมาให้เรียบเรียบร้อยนะผมไฟหน้าสวยนี้สภาพโคตรสวยโคตรใหม่การันตีเลยว่าสวยจริงใหม่จริงเนียบจริงคันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน คุณลูกค้าโอ้โหอยากให้รีบจัดกันมากเลยนะผมมีซันรูฟมาให้เรียบร้อยนะผมไฟหน้าแบบตกแต่งนี่เหมือนคริสตัลเลยคุณลูกค้าสวยๆแบบนี้นะ นี่คือสภาพของรถที่เลขไมล์แสนหนึ่งคุณลูกค้าเลขไมล์แสนหนึ่งไฟหน้าจะเป็นอย่างนี้คุณลูกค้าคิดดูว่าคำว่านิยามของรถคัดเกรด A ที่คัดแล้วคัดอีกคัดสวยๆมามันต้องเป็นแบบนี้แน่นอนครับการันตีได้เลยนะรถสวยจริงแล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักด้วยมีซันรูฟมาให้เรียบร้อยคุณลูกค้าขอจบไว้ที่อ่ะเดี๋ยวหาอีกคันหนึ่งให้ดีกว่า เป็นตัว Legender สีดำนะเข้าใหม่สวยๆแบบนี้บอกเลยว่ามีที่เพชรยนต์นะแค่ที่เพชรยนต์เลยที่จะมีรถเข้าคัสรถมือสองคัดเกรด A ที่สภาพสวยกริบขนาดนี้เลยนะคุณลูกค้าบอกเลยคันนี้อยู่มาล้านล้านหนึ่งนะคุณลูกค้าถ้าไม่ถึงไม่แน่ใจแต่ว่าอ่ะออปชั่นแน่นๆอยู่แล้วสภาพรถสวยนะบอกเลยหารถรุ่นใหญ่ๆอ่ะ Camry โอ้โหจัดท็อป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 มาให้เลยหรือจะเป็นตัว Legender นะครับผมของ Fortuner ก็มีเช่นเดียวกันคุณลูกค้าหารถเล็กกลางใหญ่โอ้โหแค่เห็นตรงนี้ก็รู้แล้วว่ารถเข้าใหม่เรามีทุก segment section แน่นอนนะครับผมถ้าหาอยู่ย้ำอีกครั้งตอนนี้ผมอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกถ้าคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยทักบ้านเขียวได้เลยนะครับข้อมูลรถทุกอย่างรูปเลขไมล์อ่าสำเนาผมส่งให้ดูได้ทันทีนะครับผมถ้าคุณลูกค้าทักบ้านเขียวมายังไงเดี๋ยวไว้พบกันอยากเจอตัวจริงกับทุกท่านมากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสำหรับรถเข้าใหม่ที่สวยทุกคันขนาดนี้นะคุณลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหรือคุณลูกค้าสนใจรถรุ่นแบบไหนอยากให้รีวิวก็โทรมาติดต่อมาได้เลยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ